คุณกำลังจะได้ พบกับตุ๊กตาที่
The most incredible doll
น่าทึ่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบ
ever invented.
นี้เลยอ่ะ
Her name is Poppy,
เธอมีชื่อว่าป๊อปปี้
and she is the first truly intelligent doll in the world.
เธอยังเป็นตุ๊กตาที่แสนฉลาดที่สุดในโลกด้วย
A little girl can talk to her.
เมื่อ เด็กๆถามเธอ ป๊อปปี้ จะตอบกลับและก็พูดคุย
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
เธอคือตุ๊กตา ตัวแรกที่ สามารถพูดคุยและโต้ตอบกับเด็กๆ ได้จริง
Hard to believe?
คิดว่าผมโม้ใช่ไหม
Let's watch.
งั้นเชิญดูเลย Poppy Poppy Playtime โ
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
พูดได้เหมือนเด็กผู้หญิงจริงๆ
Hi,
ด้วย
my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
โอ้ น่ารักนะเนี่ย
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
อุ้ยมีกลิ่นหอมเหมือน ดอกป๊อปปี้
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
ด้วย
I'm a real girl, just like you.
ฉันคือเด็กผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
และถ้า คุณอยากรู้ว่าตุ๊กตาที่ดีที่สุดในโลกสร้างยัง ไงบริษัท Playtime ของเรากำลังเปิดทัวร์
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person.
โรงงานในราคาเพียง สองจุดเก้าเก้าดอลลาร์ต่อคน
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
เท่านั้นน่ะ หนึ่งชั่วโมงใน โรงงานของเล่นแสน วิเศษมัวรออะไรอยู่แล้ว
What are you waiting for?
มา ทัวร์โรงงานของเราสิ
Come visit the factory. We can't.
พวกเราไม่ อะไรอะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันดูแปลกๆนะ Poppy Playtime โอ้ยินดีต้อนรับกันเหรอนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Poppy Playtime Chapter ที่หนึ่ง เพราะว่าก่อนที่เราจะไป Chapter อื่นได้เราควรจะรู้ที่มาที่ไปกันก่อนแล้ว โอ้โห ยินดีต้อนรับเหรอ เอ่อ เราควรจะไปทางไหนดี ฝั่งนี้เป็น gift shop ฝั่งนี้เป็น Security เราไปดูหน่อยได้ไหมเอ่อป๊อปปี้อยากเล่น นี่คือน้องป๊อปปี้สินะ อันนี้คือของเล่นเหรอ ในนี้มืดจังเลยอ่ะ เออเราต้องมี password ก่อนแน่ๆเลยที่จะเข้าห้องนี้ได้ เอาละขอสำรวจพื้นที่ก่อนตรงนี้เดินเข้ามาได้อยู่ โอเค ตรงนี้คือสีฟ้า สีฟ้าคืออะไร ตรงนี้เหมือนมีซากของเล่นด้วยอ่ะ ซากของเล่นเพียบเลย ตรงนี้ทางออกหรือเปล่า น่าจะออกได้อยู่นะ นี่ทางออก เอ่อ แต่ประตูปิดอยู่ใช่ไหม ใช่แล้วเราออกไม่ได้นะ ตรงนี้ก็มีของเล่นเอาล่ะ เราน่าจะต้องไปทางนี้ กินเพื่อสุขภาพที่ดีแบบบรอน โรงอาหารบริษัท Playtime ขอแนะนำว่าควรบริโภค สี่พัน แคลอรี่ต่อวันนี่อ้วนมากเลยนะ เอาละเปิดประตู ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีเพื่อน มีอะไรในนี้บ้างไหม มีเครื่องคิดเงินแค่นี้ เอาละฉันจะต้องไปยังไงต่อล่ะ โอ้ รถไฟ เฮ้ย นี่หรือเปล่า สี ชมพูแดง ชมพูเหลืองแดงหรือเปล่า ใช่ไหม นี่คือสีที่เอาไปกดตรงห้องนู้นหรือเปล่า มาลองดูกัน ชมพู เหลือง แดง โอเคแล้วยังไงต่อ ปึ๊ก อ้าว ประตูไม่เห็นเปิดเลย หรือว่าแดงเหลืองชมพู เฮ้ย ไม่เห็นเปิดเลยเพื่อน ตรงนี้มีเครื่องเล่นวิดีโอด้วย มีทีวีเก่าๆหนึ่งเครื่อง เฮ้ย เปิดสิ อ้าว เปิด เปิดยังไง มา ใส่ไปอย่างนี้หรือเปล่า โอเค
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
สวัสดี ผม ชื่อลีดเปีย ร์ผมคือ หัวหน้าฝ่าย นวัตกรรมในโรงงานของเล่นแห่งนี้
Toy Factory. If you're seeing this,
ถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่แสดงว่าคุณกำลัง
then you're trespassing.
บุกรุกมาที่นี่ใช่แล้ว
Yeah, we play this little tape on whenever we close the factory for the day.
<laughs> ทำไมกลายเป็นผู้บุกรุกไปซะได้แล้วเนี่ย ขอให้คุณรู้เอาไว้ว่าแม้ว่าเราจะภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์ของเรา
So, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
ของเล่นคุณภาพสูง และการดูแล เด็กที่ยอดเยี่ยม แต่ เราก็ภาคภูมิใจในระบบรักษาความปลอดภัย เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นที่นี่เต็มไป
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
ด้วย เครื่องตรวจจับ การเคลื่อนไหวที่ซ่อนอยู
once set off on the factory's emergency alarm, contact the authorities.
่ มันตรวจจับการเคลื่อนไหว ได้นะ มันจะเปิดระบบสัญญาณความปลอดภัยและนี่คือระบบรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างธรรมดาของ
And that's one of the more tame
เราเท่านั้น
aspects of our security system. Spoilers.
ผมไม่ spoil และ
So, got my warning.
ถือว่าผมเตือนแล้วนะ
It's not too late to turn around.
ตอนนี้ยังไม่สายที่จะหันหลังกลับ เอ
Certain whatever you're doing is worth it.
อก็อยากหันหลังกลับอยู่นะ แต่ว่าประตูมันไม่เปิดนะสิ หรือว่าเขียวนับเขียวด้วยไหม เขียวข้างหน้าเหรอ เขียวชมพู เขียวชมพูเหลืองแดง เขียวชมพูเหลืองแล้วก็แดง โอเค ถูกต้อง แหม ต้องนับหัวด้วยก็ไม่บอก โอเค สวัสดี ตรงนี้มีวิธีใช้ GrabPack อ่ะ เก็บก่อน อันนี้ เออเหมือนจะน้องไดโนเสาร์บรอนตัวนั้นใช่ไหม ตรงนี้มันจะมีของมาใส่เทปลงไป เอาเราได้เวลา Playtime อะไรอ่ะ นี่คือเครื่อง GrabPack และ GrabPack นี่รัดกับตัวเองให้แน่นการพิษแล่นเข้าสู่หัวใจไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นงูกัดละ จับปืนทั้งสองข้างให้มั่นอ่ะฮะ แล้วก็ใช้ดึง แล้วก็ปล่อยเหรอ อ๋อ เหนี่ยว เหนี่ยวกลับ เหนี่ยวไปกดค้างเพื่อจับวัตถุ ยิงเฉพาะสิ่งของเล็กๆกับด้ามเท่านั้น อ่า สีแดงเหมือนจะจับ สีฟ้าเนี่ยเหมือนดึงนะเมื่อกี้ อาจจะทำให้บาดเจ็บได้ มันสามารถนำไฟฟ้าได้ด้วย อ่า ใช้สำหรับเปิดระบบไฟต่างๆ โอเค ขอบคุณ โปรดใช้งานอย่างระมัดระวังด้วยนะเจ๊ ได้เลยเพื่อน นี่คือเวลาอะไร เวลาของ Playtime ยังไงเรา อืม ห้องนี้เอาไปจริงๆ ย้องเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ฉันได้รับมาแล้ว ในนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้เนาะ ฮึบ ฮึบ ไม่ได้ โอเค เออ แล้วทำไมฉันมีแขนเดียว โอเค ไม่เป็นไร มันมีสองแขนไม่ใช่เหรอ โอเค ฉันต้องกดไปตรงนี้ ปึ๊บ ชาร์จให้เต็มแล้ว โอเค ประตูก็จะเปิด โอเค สวัสดีเพื่อน Welcome to Playtime โอเค เราต้องไปตามหามือแดงก่อนใช่ไหม ตรงนี้อ่านได้ด้วยเลยอะ Huggy Wuggy หนึ่งเก้าแปดสี่ เฮ้ย เกิดก่อนพี่กิตเขาตั้งสี่ปีนะเนี่ย บริษัท Playtime ได้สร้างของเล่นหลากหลายแบบอะแต่ไม่มีชิ้นไหนเลยที่โดนใจผู้เล่นได้เท่ากับ Huggy Wuggy ผู้ก่อตั้งของเรา เอเลียส ลุกวิก มีเป้าหมายในการสร้างของเล่นที่สามารถกอดทุกคนได้ตลอดเวลา แล้วด้วยกระบวนการสี่ขั้นตอนในการผลิตของเล่นนะดูสมจริงทำให้โครงสร้างนี้ประสบความสำเร็จอะดูสะดุอย่างเช่นเชือกและโพลีเอสเตอร์เออเพื่อนสีฟ้าตัวนี้ผู้น่ารักก็ถือกำเนิดขึ้นกลายเป็นของเล่นที่รับความนิยมและขายดีที่สุดตัวนี้อ่ะ <laughs> ทำไมมันดูหยองนะไปเราไปตามทางที่ควรไปก่อนดีกว่าอะไรวะเนี่ยประตูนี้เหรอ Hello Hello เอ่อเอาใหม่กดใหม่แล้วปึ๊กปึ๊กเฮ้ยเหมือนมันขาดอะไรสักอย่างไหนเอากลับมาซีโอ้นี่ไงกุญแจกุญแจฮึบโอเคได้กุญแจมาแล้วเอามาไขตรงนี้ใช่ป่ะโอเคใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่นะจ๊ะไปเปิดดิเปิดเปิดเฮ้ย hello สวัสดี ตรงนี้โอ้ยมีหัวของน้องบลอนอันนี้เป็นระบบไฟแน่ๆตรงนี้ก็เออน่าจะลงไปด้านล่างไม่ได้สำรวจก่อนนะโปรดจำไว้ต้องเป็นมิตรต่อผู้อื่นมาให้ตรงเวลาห้ามแอบหลัง ห้ามแอบหลังคืออะไรห้ามแอบหลับหรือเปล่าอ๋อห้ามแอบหลังประตูเพื่อแกล้งลิชเปียแล้วก็อยู่เกินสองทุ่มโอ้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 โอเคเราตรงนี้เป็นปลั๊กปลั๊กไฟวิ่งมานี้ปลั๊กเฮ้ยกูได้ยินเสียงประตูอะไรปิดสักอย่างเดี๋ยวเนอะอันนี้ปลั๊กไฟมานี้เราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างอ๋อนี่ไงฮึบฮึบเดี๋ยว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 ฮึบแล้วเราต้องไปตรงไหนเอ่อเสานี้ป่ะใช้สายพันเสาไฟเพื่อเปิดไฟอย่างเงี้ยเหรออย่างงี้ใช่ไหมอ่าฮะแล้วยังไงต่อมาฝั่งนี้ปุ๊บโอเค เรียบร้อยเปิดไฟเปิดไฟเสร็จแล้วทำอะไรต่อเปิดไฟเสร็จแล้วกลับเลยเปล่าอ่าฮะเอ้ยเฮ้ยฮักกี้หายถึงว่าเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงคือฮักกี้แน่ๆเลยปุ๊บระบบไฟมายังโอเคระบบไฟมาแล้วตรงนี้เรียบร้อยเมกับฟีนดูหลังมาด้วยดูหลังมาด้วยเกมนี้มันเสียวแปลกๆปุ๊บเปิดตูเอ่อฝั่งนี้เปิดได้ไหมบันไดสู่นรกด้วยเหรอเอ่อสเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นปุ๊บย่อไปย่อไปค่อยๆนะ ค่อยๆนะสวัสดีฮักกี้สวัสดีเพื่อนเอ่อตรงนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหมผมจะพยายามกลัวให้น้อยที่สุดนะตรงนี้มีเครื่องเล่นแสดงว่าจะต้องมีเทปซ่อนอยู่ตรงไหนที่ด้านบนนี้หรือเปล่าเอออันนี้คืออะไรปึ๊บโอเคเก็บของมาได้หนึ่งชิ้นแล้วก็เอ่อเหมือนจะทำอะไรต่อไม่ได้ฮักกี้บอกว่าอย่าลืมพักผ่อนละห้ามพักเกินสิบนาทีด้วยอืมถ้าเราลงไปตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีหนึ่งอันปึ๊บหรือว่าต้องลงไปตรงนี้แล้วประตูนั้นจะเปิดยังไงแล้วต้องเอาเทปอะไรมาเพกับเจ้าเครื่องเล่นนี้เนี่ยเอาเป็นว่าชีวิตผมจะลองเสี่ยงลงไปดูเราได้สีฟ้ากับสีเขียวอันนี้เปิดได้ปะฮึบเออเออเออประตูโคตรหนักแล้วเว้ยโอเค อ่ะโอ้ยนึกว่าจะเปิดไม่ไหวซะแล้วเอาละมีอะไรที่ใช้ได้บ้างอืมอ่าสีเหลืองเยี่ยมขาดีกันเดียวอันตรายห้ามเข้าอุ้ยไม่มีรอยเหมือนกับเออน้ำแดงด้วย <laughs> น่ากลัวเฮ้ยนี่ไงสีแดงผมเจอแล้วฮึบฮึบอัพขึ้นยังไงวะเนี่ยอืมอืมขึ้นได้แล้วนี่ไงอัพเออได้แล้วแล้วก็ขาดเทปวิดีโอใช่ไหมแต่เทปวิดีโอนี่ยังไม่เห็นเลยฮะมันอาจจะอยู่หลังประตูฝั่งนู้นก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องก่อนแต่มันน่าจะเอามาใส่เครื่องนี้นะเอ้ยไม่ใช่แฮะนี่อ่ะใส่ต้องใส่ลงไปโอเคปึ๊บไปแล้วเฮ้ยนั่นหรือเปล่ามือเราหรือเปล่านั่นน่ะสีแดงๆเอาแล้วไม้ค่อยๆหนีบหนีบออกมานั่นคือมือแดงอีกข้างอ้าวเฮ้ยกลับมาดิเออนี่หรือเปล่านี่ไงมือสีแดงๆน่าจะต้องเอาเฮ้ยมานี่เออได้แล้วสองมือโอเคแล้วก็ลองเปิดอันนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วก็นี่ซ้ายกับขวาพร้อมกันชาร์จแล้วก็เปิดแล้วก็เออเข้าไปเลยใช่ไหมอย่างนี้เหรอเฮ้ยมาถูกทางหรือเปล่าไปเลย let's go เออเดี๋ยวเนอะทางนี้ไปบ่ได้ซ้ายเฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้สองใช่ไหมสองเออสองแสดงว่าต้องมีหนึ่งมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งอันนี้ใส่ไฟปึ๊บอ้าวขึ้นไม่ได้มันไม่ให้ขึ้นอ่ะเดี๋ยวนะหาทางก่อนอ่านี่ไงหนึ่งเจอแล้วหนึ่งแล้วก็มาพันใส่ไฟตรงนี้ปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้สองปึ๊บเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอาเฮ้ยอยู่ๆก็โดนเอาประตูเปิดแล้วก็มันสไลด์ไปไหนเลยวะเนี่ยบ่ทันตั้งตัวเลยโอ้อะไรเนี่ยไปไหนไปไหนเฮ้ยหนทางมันเฮ้ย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 อะไรเฮ้ยเดี๋ยวมันมีทางแยกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะจะตายปะเนี่ยลงไปลงไปเอ้ยขยะทั้งนั้นเลยนี่ถูกทิ้งมาเอ้ยทิ้งมาที่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลเออผมลงไม่ได้อะโอเคทางนี้ได้โอเคตรงนั้นมีบันไดขึ้นขอสำรวจตรงนี้ก่อนไม่มีใครออกไปได้โดยไม่ถือของเล่นเหรอต้องถือของเล่นเหรออย่างนี้เหรอฮึบฮึบแต่มันไม่ลอยอ่ะเอออันนี้คือสร้างเพื่อนใหม่อืมอืมสร้างเพื่อนใหม่นี่คือเครื่องไว้สร้างของเล่นใช่ไหมเฮ้ยตรงนี้โดดลงได้ไหมตรงนี้ลงไม่ได้โอเคถ้ามองจากคร่าวๆตรงนี้อาจจะยังไม่มีอะไรหรือเปล่าฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันจะดึงได้เฮ้ยเฮ้ยแต่มันดึงไม่ลงเฮ้ยติดโอเคอันนี้ล่ะเฮ้ยติดไม่ได้ไม่ได้มุดเข้าไปในนี้ไม่ได้ไม่ได้งั้นเราจะลองไปด้านบนก่อนแล้วกันนะโอ้ลงมาลึกเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะตรงนี้มีเครื่องเล่นอีกแล้วเมื่อกี้ก็ยังไม่เจอเทปเลยเลยเอ้าเฮ้ยอันนี้เราเนี่ยอ๋อดึงดึงดึงปึ๊บอ่าเป็นโยเป็นโยแล้วก็อันนี้หนึ่งใช่ไหมหนึ่งหนึ่งแล้วก็ไปไหนอ่ะเอ่อทางนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะแขนมันจะถึงไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บแล้วก็อ่าไม่ได้ เดี๋ยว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 มันต้องมาทางนี้ทางนี้แต่มันต้องพลาดสองอันหรือเปล่าปึ๊บอย่างนี้เอ้าอันนู้นก็ไม่พลาดอีกปึ๊บเอาสุดโอเคไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่งั้นตรงนี้ต้องอ้อมอ้อมนิดนึงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปึ๊บอ่าเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนแล้วก็เอ่อพันฝั่งนี้ก่อนปึ๊บแล้วก็อ้อมนี้กลับอืมแล้วก็มาฝั่งฝั่งนี้เออปึ๊บไม่ได้เอาตึงสุดเกิน เอ่อไม่ได้โอเคแปะแปะแล้วก็กระโดดข้ามได้ไหมตรงนี้อ่าตรงนี้กระโดดข้ามได้นี่ไงอ่ะล่นระยะทางลงไปหน่อยโอเคแล้วก็อันนี้ก่อนแล้วก็มานี้ปึ๊บปึ๊บเป็นไงแล้วผมโคตรฉลาดเป็นไง เรียบร้อยไฟฟ้าวิ่งไปแล้วโอเค เราลงไปด้านล่างได้เลยปึ๊บแล้วก็เครื่อง power on สร้างของเล่นไหนอะเฮ้ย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 ตกใจอุ้ยเครื่องจักรทำงานว้าแล้วผมโคตรฉลาดนะพี่น้องแล้วจะมีตัวอะไรลงมาแล้วอันนี้ผมสับเลยปะปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงปึ๊บนี่ดึงออกมานี่ของเล่นเฮ้ยเฮ้ยมันประกอบร่างกันดูดิปึ๊บไหลเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวมันออกมาทางนี้โอเคตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรารอนี้เปิดแล้วเราก็เข้าไปในนี้ใช่ไหมเพราะงั้นเราจะต้องหนีไปตามทางที่เขาห้ามนี่แหละเฮ้ยมันงับแล้วมันงับแล้วตาสว่างอันนี้คือกำลังสร้างอ่าสร้างประกอบอ๋อทาสีอันแรกทาสีโอ้ต้องเอาของเล่นมาวางตรงนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าไม่มีใครออกไปได้โดยไม่ถือของเล่นเอาล่ะเข้าขั้นตอนที่สองตอบแล้วโอ้กำลังทำงานกำลังทำงานของเล่นอร่อยมากเลยงาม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 ใช่เหรอ <laughs> ไม่น่าใช่นะเพื่อนเอาละไหลออกมาแล้วนี่ผ่านอันนี้น่าจะเป็นเครื่องเอ่อ คิว ซี ตรวจสอบคุณภาพโอเค คุณภาพผ่านเรียบร้อยน้องตุ๊กตา เอ่อ เสือที่เป็นหัวเป็นผึ้งใช่แกคือเสือที่มีหัวเป็นผึ้ง น่ารักเชียวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เก็บเก็บเก็บโอ้ยเกือบไหลเข้าไปแล้วโอเคเพราะว่าจะสร้างใหม่แต่ละตัวนี่นานเหลือเกินโอเควางตรงนี้เรียบร้อยสแกนถูกต้องประตูเปิดแล้วโอเค ตรงนี้ออกไม่ได้ทางนี้ทางนี้ออกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวอะไรมาแล้วตัวอะไรมาเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นทางนู่นทางนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย Huggy มา Huggy มาเดี๋ยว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  Huggy Huggy โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโคตรลนอุ้ยแล้วผมโคตรลนเฮ้ยเฮ้ย Huggy มา Huggy มาเฮ้ยแล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย Huggy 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 อย่าอย่าอะไรอย่าอะไรแล้ว Huggy มันโผล่มาทุกทิศทุกทางเลยเพราะคุณได้เดี๋ยวเดี๋ยว ตายคุณต้องรอดอะไรผมตายอยู่ตอนนี้โอเคเอาใหม่ตั้งสติให้ดีน้องจังหวะนี้มาปุ๊บวิ่งเลยวิ่งเลยเข้าประตูด่วนเข้าประตูด่วนเมื่อกี้งงนิดหน่อยงงนิดหน่อยเปิดจังหวะแรกมันจะต้องมาโผล่ข้างหน้าแล้วเราจะต้องเลี้ยวปั๊บนี่ผมฉับไวแล้วผมฉับไวปุ๊บแล้วมันมาแล้วเลี้ยวขวาแล้วเมื่อกี้มันไปทางไหนนะที่ผมเลี้ยวพี่อะปุ๊บปุ๊บปุ๊บทางนี้ทางนี้เออทางนี้ทางนี้กระโดดลงด้านล่างไป ไปยังไง ยังไงแล้วผมลงต่อ ลงต่อนรกป่าวะหน้าแดงเถือกเลยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วนี่นี่เฮ้ยผมโอ้โหนิดเดียวและผมต้องรอดผมต้องตั้งสติไว้ตั้งสติให้มั่นการพิษแล่นเข้าสู่หัวใจไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ววิ่งโยกวิ่งจุกวิ่งกลับหันขวาแล้วก็เดี๋ยวจังหวะแรกมันจะขึ้นหน้าไม่ได้แล้วต้องเลี้ยวเลี้ยวแล้วลงลงอย่างเดียวลงอย่างเดียว ลงแล้วมุดมุดเฮ้ยเมื่อกี้มันน่าจะขึ้นขวาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวทางตันแล้วเดี๋ยวนี่มันจะมีทางขวาไปทางขวาโอเคไปอยู่ไปต่อไปต่อผมจะไม่หันหลังกลับไปมองผมจะไปต่อเท่านั้นมันมีแยกไหนบ้างวะเนี่ยไม่ได้มองทางแยกอะไรเอาไว้เลยมองไม่ทันไงคุณเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณเมื่อกี้มันเหมือนมีทางเลี้ยวซ้ายปะรอบที่สี่ร้อยล้านไปตั้งสติตั้งสติให้มั่นไอ้น้องมีทางนี้ขึ้นได้ไหมอย่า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 ผมรีบไปก่อนเลยแล้วผมเฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยวผิดโอ้โห ไปเลี้ยวติดนิดเดียวติดทำไมเนี่ยโอ้ยทางนั้นมันตันนี่ว่ะปึ๊บนี่ก็ตันโดดลงไปเร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเหมือนตอนสุดท้ายอ่ะมันจะต้องย่อแล้วมันจะมีทางเข้าด้านซ้ายใช่ไหมพอเห็นรูเล็กๆไม่รู้ใช่หรือเปล่าเนี่ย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 แดงๆเนี่ยปึ๊บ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 นี่ไงไปแล้วไปต่อแล้วไปต่อวิ่งต่อวิ่งดิเฮ้ยเอาวิ่งเฮ้ยวิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับเอาเร็ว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 โอ้โหวิ่งวิ่งโอ้โห อย่าได้ไหมเนี่ยช็อตนี้นี่อย่าได้ไหมพอเลยพอแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ยโอเค แล้วผมหลุดมาตรงไหนเนี่ยโอเคแล้วผมต้องไปไหนต่อวะเนี่ยเอายังไงเอายังไงอะแล้วผมจะไปยังไงต่อวะเนี่ยเฮ้ยเอามันไปพลาดตรงไหนวะเนี่ยเมื่อกี้มันก็ถึงแล้วไม่ใช่แล้วทางออกมันไม่ใช่ตรงนั้นเหรอแสดงว่าเราต้องโดดลงไปด้านล่างเออผมสามารถวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมเพราะเราไม่ชอบการวิ่งช้าๆเลยนะไปให้มันเร็วกว่านี้อืมอืมเร็ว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 โอ้โห ช้าเหลือเกินตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะนี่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 เอาเนี่ยแล้วผมจะไปยังไงอะเนี่ยมันลงมาแล้วเนี่ยไหนวะโอ้นี่เหรอฮึบเอ้ยฮึบมันไม่ใช่มันไม่ได้อะแล้วตรงไหนอะผมเหนื่อยมากเลยผมเหนื่อยจริงๆผมเลยอยากเป็นผีเฝ้าที่นี่กับคุณจริงๆเลยนะฮึบ เออลงมาเรียบร้อยเออเออได้แล้วเออเรียบร้อยเออ สุดยอดไปเลยกี่รอบวะน่าจะหกรอบปะไปผมได้เวลาที่ต้องออกจากที่นี่แล้วทางนี้ทางตันอยู่ในนี่หรือเปล่าทางออกเนี่ยเฮ้ย so easy อยู่นะเฮ้ยเทปอะไรเทปก่อนเดี๋ยวนะไปดูก่อนขอไปดูเทปก่อนไหนๆก็จะกลับบ้านแล้วเออขอดูหน่อยดิเทปอะไรบันทึกสุดท้ายเกี่ยวกับการทดลองหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์
Final log in relation Experiment one zero zero six,
หก ตัวต้นแบบ
the prototype,
เขามีทักษะการประสาน
coordination and cooperation is evidently within his skill set,
งานและ ความร่วมมือชัดเจนมันตัว อะไรวะน่ะ
as well as the set of all other experiments of his type.
เหมือนกับตัวต้นแบบอื่นๆในรุ่นเดียวกัน ถึงแม้เขาจะหาย
Though still missing,
ไปแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้บ่งบอกว่าเข้ามา
today's events are no doubt in relation to him. And was a flaw in the scientific process,
เกี่ยวข้องกับการหายไปของเขา
which should have under no circumstances been left unaccounted for.
เออซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในกรณีใดก็ตามคือยังไง อะ
That's why I'm this log,
นั่นคือเหตุผลที่ผมอัดบันทึกนี้
so that the same mistake won't be made twice.
เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง
Future experiments will need to be contained and disposed of
เออการ ทดลองในอนาคต ต้องถูกกักกันในสถานที่ปลอดภัย
in a secure location.
ดูเหมือนว่าที่นี่เขาจะ ทดลองอะไรเหรอ
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back.
ถ้ามี การพบอะไร ผมจะกลับมา
We must forge in the name of science,
ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อ วิทยาศาสตร์
whether those who understand it or not.
เอาเฮ้ย มันแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมรีบออกไปดีกว่าเปิดดิเปิดดิเปิดดิยังไงอะเดี๋ยวผมต้องออกทางไหนวะเนี่ยไม่ใช่ทางนี้เหรอต้องไปหาอะไรมาเปิดแน่ๆเลยของเล่นไม่ใช่หรือว่ามันกดเปิดได้เลยอ้าวกดเปิดได้เลยนี่ว่าโถเอ้ยโดนหลอกแล้วเราก็ไปใช้มือกลซะตั้งนาน Hello สวัสดีนี่คือทางกลับบ้านของผมแล้วหรือเปล่าครับเออผมขอกลับบ้านได้ไหมทำไมมันมีห้องขังด้วยมีที่นอนที่นั่งเฮ้ยของเล่นเยอะประตูประตูประตูออกมาได้ประตูเออมีอะไรให้ผมเก็บบ้างไหมไม่มีเลยเหรอประตูโอ้โหประตูนี้สยองเอาชีวิตจริงผมไม่ไปเฮ้ยน้องป๊อปปี้เหรอน้องเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเราไปเปิดตู้น้องทำไมอะเอามือมันไปเปิดเองคุณเปิดกล่องของฉันแล้วแล้วก็จบไปแล้วสำหรับบทที่หนึ่งเป็นไงงงกันไปเลยไปต่อไหม part ที่สองแต่ต่อก็ต้องคอมเมนต์เข้ามาเยอะฮะแล้วมันจะมาต่อแล้วไปแล้วราคาทุกคนเจอกันใหม่สวัสดีฮะ